สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาพูดนะว่าการบันทึกเสียงผ่าน zoom h1n นะครับกับการบันทึกเสียงผ่าน mixer มีความแตกต่างกันยังไงนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับก็อย่างแรกนะครับเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นการบันทึกนะครับผ่านโทรศัพท์มือถือล้วนๆนะครับโอเค เสียงก็จะประมาณนี้นะ ดังนั้นนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะได้ความละเอียดเสียงที่ไม่ค่อยชัดมากอะแต่ถ้าเกิดคุณต้องการความละเอียดแบบมากๆนะครับคุณก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะครับโอเคครับเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับกับ zoom h1n ครับผม
เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากตรงนี้นะครับกับเครื่องบันทึกเสียงนะครับกับ zoom h1n นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็มีการเชื่อมต่อแบบง่ายๆครับคือใช้สายตัวนี้นะครับเชื่อมต่อไปที่มือถือของเรานะครับแต่ว่าก่อนถึงนะครับก็จะมีตัวแปลงตัวหนึ่งครับเป็นแบบ3ขีดนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยต้องเป็นแบบหัว2ขีดนะครับแล้วก็ต้องไปเชื่อมแบบปลาย3ขีดนะครับต้องมีตัวเชื่อมอีกตัวหนึ่งนะครับก็แค่นี้ครับก็สามารถเชื่อมได้แล้วครับก็ทำให้การบันทึกเสียงของเราผ่านมือถือดีขึ้น ส่วนหลายคนอาจจะถามว่าพี่อาร์ตไอ้ตรงนี้มันคืออะไรเหรออ๋อตัวนี้นะครับกับ zoom h1n เนี่ยมันกินแบตด้วย 2 อย่างนะครับคือ1นะครับกินแบตจากถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถใช้โทรศัพท์นะครับสายโทรศัพท์นะครับชาร์จได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นของ Zoom โดยตรงนะครับถ้าเกิดใครใช้สายโทรศัพท์นะครับจะต้องเป็นรุ่นประมาณปี 2017 นะครับถ้าเกิด 2 ปี 2018 ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นสายตรงเชื่อมตรงนี้จะเป็นสายแบบ Type C แล้วมันใช้แทนกันไม่ได้นะครับอันนี้พี่ก็ใช้ของ Zoom โดยตรงนะครับแต่ว่าพี่ก็จะมีมือถือของปีรุ่นปีพวก 2016 2017 อยู่อะพี่ใช้สายนั้นมาชาร์จต่อได้นะครับก็เป็นอะแดปเตอร์แทนกันได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการประหยัด เพราะว่าตัวนี้เขาบอกเลยนะครับว่ากินแบตโคตรๆนะครับในเน็ตบอกว่าตัวนี้นะครับแบต 3A 2 ก้อนนะครับอยู่ได้ 10 ชั่วโมง ขอโทษครับใช้ทุกรุ่นใช้ทุกยี่ห้อแล้วนะครับ ของประเทศไทยเนี่ยอยู่ถึง5ถึง6ชั่วโมงไม่เกินกว่า6ชั่วโมงประมาณนี้ครับประมาณ 5 ชั่วโมงกว่าๆนะครับก็เลยไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมาตรฐานแบต 3A เมืองไทยกับเมืองนอกมันต่างกันหรือไงครับคือถ้าเกิดใครใช้ตัวนี้นะครับ 3A นะครับรวมกันถึง 10 ชั่วโมงก็บอกพี่อันด้วยนะครับคุณใช้ยี่ห้ออะไรนะครับเพราะว่างงมากนะครับดังนั้นเนี่ยใครใช้แบบแบตแบบ 3A นะคือคุณบันทึกเสร็จเนี่ยคุณก็ต้องเอาออกไปนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเฮ้ยช่วงระหว่างที่เราไม่บันทึกอะมันก็กินถ่านมาด้วยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันบันทึก record นะครับวันเดือนปีได้นะครับเหมือนกับว่าเฮ้ยมันก็ช่วยเก็บ memory ไปมันก็กินถ่านไปเรื่อยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องฟังก์ชันการปรับค่อนข้างจะดีนะอันนี้ปรับความละเอียดได้นะครับตัวนี้อยู่ที่ 24 บิต 96K นะครับผมซึ่งเป็นความละเอียดสูงสุดของมัน แต่ถามว่าปรับละเอียดแบบน้อยกว่านี้ได้ไหมปรับเป็น 16 บิตได้ไหมก็ได้นะครับ ปรับเป็นคุณภาพเท่าไฟล์ MP3 ก็ได้นะครับแบบเฮ้ยดีมาก รวมถึงมีฟังก์ชันนะครับที่เรียกว่า low cut นะครับตัดย่านต่ำ 80 120 160 ได้นะครับคือแบบว่าถ้าใครไม่ต้องการแบบย่านต่ำตัดออกไปได้เลยครับรวมถึงครับมีการ limited เอ้ย limiter นะครับคือตั้งกำหนดช่วงค่าไม่กันแบบไม่ให้ตัวนี้ peak ขึ้นมาก็ได้นะครับถ้าเกิดเรากดปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันจะกันสัญญาณไม่ให้ peak ได้นะครับก็โอเคนะครับถือว่าทำได้ดีทำได้ดีแล้วก็สามารถใส่ SD card ตรงนี้ได้ด้วย โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับคุณภาพของเสียงครับกับ zoom H1n ครับเดี๋ยวพี่อันจะลองดูนะครับกับอีกตัวหนึ่งครับกับการบันทึกเสียงผ่าน mixer นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับโอเคไปเริ่มต้นกันโอเคครับทุกคนสิ่งที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากตัวนี้นะครับกับการบันทึกเสียงผ่าน mixer นะครับก็อาจจะดูมีเส้นสายหลายอันนะครับอย่างนี้ก็ครับก็เชื่อมต่อกับไมโครโฟนนะครับตัวนี้ก็เชื่อมต่อผ่านหูฟังตัวนี้ก็เชื่อมต่อนะครับผ่านไปยังมือถือของเรานะครับก็อาจจะมีเส้นสายอะไรเยอะๆหน่อยนะครับอาจจะดูระเกะระกะหรืออาจจะดูแบบระโยงระยางนิดน้อยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวก็มาดูนะครับแต่ว่าไอ้การที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้มีลูกเล่นมากขึ้นนะครับอย่างเช่นว่าเฮ้ยใส่ EQ ได้นะครับอ่ะ EQ อย่างเช่นพี่อันเพิ่มแหลมนะครับอันนี้พี่อันพูดด้วยแบบเท่าเดิมนะแต่ถ้าพี่อันเพิ่มแหลมจะเป็นยังไง เห็นไหมครับว่าเฮ้ยมันมีความสว่างมากขึ้นนะเพิ่มแหลมเห็นไหมครับหรือว่าถ้าเกิดเรานะครับอ่ะเพิ่มเบสเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับเฮ้ยเสียงพี่ก็จะมีความหนามากขึ้นนะครับเฮ้ยหรือว่าจะมองว่าเฮ้ยเสียงพี่ตอนนี้หนาไปอ่ะลดเบสลงหน่อยเห็นไหมครับว่าเฮ้ยอันนี้ก็แบบเฮ้ยโอเคนะก็เป็นการนะครับมีลูกเล่นนะครับในการปรับเสียงพูดรวมถึงนะครับใส่เอฟเฟกต์ได้นะจ๊ะอย่างเช่นว่าถ้าพี่อันจะใส่เอฟเฟกต์นะครับปึ๊บอ่ะใส่เอฟเฟกต์ไปก่อนจิ้มปุ่ม เอฟเฟกต์จ้า test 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 ตู test ได้ยินไหม เห็นไหมครับ หรือว่าปรับนี้ test โตได้ยินหรือเปล่า เป็นยังไงบ้างทุกคน Hello เห็นไหมครับก็มีการใส่เอฟเฟกต์เข้าไปได้ ก็ ประมาณนี้แหละครับรวมถึงนะครับตัวนี้มันก็จะมีฟังก์ชันนะครับที่เรียกว่าปรับนะครับก็คล้ายๆกับของอะไร ซูมเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าการของเขาอะซูมอะปรับได้ตั้งแต่80 120 แล้วก็160ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เขาตัดได้ที่80อย่างเดียวนะครับอย่างที่พี่อันปรับกดปุ่มตอนนี้พี่อันตัดด้าน80ออกไปนะครับก็อาจจะไม่ค่อยเห็นมากอ่ะปกติเราจะสังเกตเห็นที่120หรือ160นะครับรวมถึงนะครับมีฟังก์ชันนะครับแบบ patch 26 dB ด้วยนะครับอย่างเช่นเป็นการลดเสียงนะครับเพราะเวลาที่สัญญาณเสียง peak ๆใช่ไหมครับเรากดปุ๊บนี่สัญญาณก็จะเบาลงถ้าเกิดปลดออกสัญญาณก็จะเท่าเดิมครับก็ประมาณนี้ครับกับลูกเล่นนะครับของ mixer นะครับก็คือว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณพูดโดยแบบว่าใช้เสียงธรรมดาธรรมดาอย่างเดียวใช้ซูมก็พอนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการลูกเล่นที่มีมิติมากขึ้นน่ะรวมถึงฟังก์ชันการปรับที่มันมีอะไรมากขึ้นเนี่ยก็อย่างนี้นะครับและอย่างหนึ่งก็คือที่ mixer ทำกับซูมไม่ได้คือว่า mixer ความละเอียดของตัวไหนก็เท่านี้นะอย่างตัวนี้มันความละเอียด24 บิตก็ 24 บิตปรับเป็น 16 บิตไม่ได้นะครับหรือปรับเป็นไฟล์เท่า MP3 ไม่ได้นะครับแต่ว่าของ Zoom นะครับสามารถเลือกนะครับ24 บิตนะครับ 96K หรือว่า 48K นะครับหรือว่าเป็น 16 บิตก็ได้หรือว่าความละเอียดเท่า MP3 ก็ได้แล้วแต่คุณจะเลือกนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเลือกไม่ได้นะเพราะว่า mixer รุ่นไหนนะครับความละเอียดก็เท่ากับรุ่นนั้นนะครับปรับค่าความละเอียดไม่ได้โอเคครับก็ประมาณนี้แหละจ้ะกับครับความแตกต่างครับระหว่าง Zoom H1n นะครับกับ mixer นะครับโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม